ในที่สุดเราก็ซื้อบ้านในเมืองได้แล้ว จะได้ไปอยู่ในสังคมที่ดีสักที
ใช่แล้วค่ะ
ยก ยก เร็วๆหน่อยสิลูก เดี๋ยวไม่ทันรถ
ไปค่ะย่า
นี่ลูกจะพาย่าไปไหน
หนูก็จะพาย่าไปอยู่ในเมืองกับเราไงคะพ่อ พ่อจะทิ้งย่าไว้อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวได้ยังไงล่ะ ถ้าพ่อทิ้งย่าไว้อยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ ย่าก็เหงาแย่นะสิ แถมตอนนี้ ย่าก็แก่มากก็ด้วย ให้อยู่ที่นี่คนเดียวแบบนี้ ใครจะดูแลท่านล่ะคะ
จะพาย่าแกไปทำไม แก อยู่บ้านนอกจนชินแล้ว อยู่จะให้ไปอยู่ในเมืองได้ยังไง ไปไปไป เดี๋ยวก็ไม่ทันรถหรอก
ย่าคะ ไปกับหนูนะ
นี่ลูกจะทำอะไรของลูกอีก
พ่อ เราจะทิ้งย่าไว้อยู่ที่นี่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
ลูกเชื่อฟังพ่อหน่อยได้ไหม จะพาย่าไปทำไม บ้านที่เราซื้อใหม่ในเมืองเป็นบ้านหลังใหม่ เฟอร์นิเจอร์ก็ใหม่ทุกชิ้น ขืนพาย่าแกไป เดี๋ยวก็ทำบ้านสกปรกมาหรอก
แต่ว่าพ่อ ย่าก็อายุเยอะแล้ว เราจะทิ้งย่าไว้อยู่ที่นี่คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง พ่อไม่เป็นห่วงย่าบ้างเลยเหรอคะ
มันมีอะไรให้น่าเป็นห่วงอีก ดูย่าแกสิ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี มันจะเป็นอะไรไปได้ ไปไปไป
พ่อ หนูเพิ่งรู้นะว่าพ่อไม่มีความกตัญญูเลย และพ่อก็ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่หนูคิดไปด้วยซ้ำ
นี่ลูกพูดแบบนี้กับพ่อได้ยังไง พ่อเป็นพ่อของลูกนะ พูดอะไรอ่ะ คิดซะบ้าง
ที่หนูพูดไม่ใช่ความจริงหรือไง สิ่งที่หนูพูดเป็นความจริงทั้งนั้น พ่อไม่ใช่ลูกที่กตัญญูด้วยซ้ำ ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ พ่อคนที่เขากตัญญูต่อพ่อแม่ จะมารังเกียจพ่อแม่ตัวเองแบบนี้เหรอคะ พ่อรังเกียจย่า ไม่อยากให้ย่าไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วย เพราะพ่อเห็นว่าย่าสกปรกมากไม่ใช่เหรอคะ คนที่เขากตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ ก็ต้องดูแลพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดสิ บนโลกใบนี้ คนที่น่าสงสารที่สุด คือคนที่ยอมเสียสละ ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ดิบได้ดี แต่พอลูกโตขึ้นมา ลูกกลับรังเกียจดูหมิ่นพ่อแม่ของตัวเอง เลี้ยงลูกคนหนึ่งหวังว่า สักวันจะสามารถพึ่งพาอาศัยได้บ้างในยามแก่ แต่กลับพึ่งพาไม่ได้ เหมือนย่าไงล่ะคะ พ่อคะ พ่อยังจำได้ไหมว่าพ่อเคยพูดอะไรไว้กับหนูบ้าง
ลูก ลูกรู้ไหม คนเราเกิดมา คนที่เราควรขอบคุณ และไม่สามารถลืมได้นั้นคือใคร
หนูเกิดมาและโตมาได้ขนาดนี้ คนที่หนูควรขอบคุณและไม่ควรลืมคือพ่อแม่ค่ะ เพราะพ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณต่อหนูมากที่สุด พ่อต้องลำบากทำงานหาเงินส่งเสียหนูเรียน และสามารถทำให้หนูพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ส่วนแม่ต้องเลี้ยงดูหนูและสอนหนูทุกอย่าง พ่อแม่เป็นกำลังใจสำคัญของลูก กว่าเราจะเติบโตมาได้ขนาดนี้ พ่อแม่ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องทำเพื่อลูกทุกอย่าง เพราะอยากให้ลูกของท่านนั้นได้ดิบได้ดี พ่อแม่รักเราโดยไม่มีข้อแม้ ไม่ว่าลูกเราจะเป็นคนดีหรือคนเลว จะทำผิดสักกี่ครั้ง พ่อแม่ก็ให้อภัยเสมอ คำว่ารักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด ตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลก แม่ก็กลายเป็นผู้หญิงที่ขี้กลัว ขี้กังวลไปทันที กลัวว่าลูกจะไม่สบาย กลัวว่าลูกจะหกล้ม กลัวว่าลูกจะไม่ร้องไห้ พอลูกร้องไห้ แม่ก็กลัวว่าลูกจะเป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ไม่หยุด กลัวว่าจะกินไม่อิ่ม กลัวว่าจะนอนหลับไม่สบาย กลัวว่าร่างกายของลูกนั้นจะไม่แข็งแรง ไม่เหมือนลูกคนอื่นเขา พอถึงวันที่เราโตขึ้น เราต้องไปทำงานนอกบ้าน ก็กลัวว่าจะได้ห่างจากลูก กลัวว่าลูกน้อยของแม่ในวันนี้ พอโตขึ้นจะจากแม่ไปไกลบ้าน พ่อคะ หนูอยากให้พ่อได้รับรู้ไว้นะคะ ว่าแม่ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นผู้หญิงที่ขี้กลัวคนหนึ่ง แต่แม่ที่ขี้กลัวขี้กังวลคนนี้ ต้องทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อที่จะได้ปกป้องลูก เพราะความรักที่แม่มีให้กับลูกนั้น มันเหนือสิ่งอื่นใดมาเทียบได้ และพ่อยังจำได้ไหม ว่าพ่อเคยถามหนูอีกหนึ่งคำถาม ว่าใครกันที่ชอบโกหกเรามากที่สุด
ลูก ลูกรู้ไหม ว่าในโลกนี้ใครชอบพูดโกหกที่สุด
ใครเหรอคะพ่อ
ก็แม่ไงลูก แม่ชอบพูดโกหก ว่าไม่ชอบกินนี่ ไม่ชอบกินนั่น ความจริงแล้ว แม่อยากเก็บสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกได้กิน นี่มันเป็นความรักที่แม่มีต่อลูก แม่ครับ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ แม่ไปอยู่ในเมืองกับพวกเรานะครับ